อ่ะ
ก็รถมอไซค์ไง อังจะนั่งมอไซค์หรือจะนั่งปอร์เช่
นั่งโปเช่
เหรอแล้วอังจะนั่งเบนซ์หรือนั่งปอร์เช่
นั่งโปเช่
เหรออังเอาแบบสปอร์ตหรือแบบธรรมดา
แบบธรรมดา
อังไม่ชอบรถสปอร์ตเหรอ
แบบสปอร์ตธรรมดา
อ๋อสปอร์ตธรรมดาอังจะเอาสีอะไร
สีบัว
สี blue
อาจจะเอาสปอร์ตสีบัว
เหรอเอายี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อ เทรล อาจจะเอายี่ห้อ สีบูเทรล
เหรอ
เทรลฟิน
เหรอ
บิเกตเอามอเตอร์ไซค์แลนด์
พี่เกตขับมอไซค์ใช่ไหม พี่เกตขับปอร์เช่ได้ไหม
กลับไปช่วยไม่ได้
ไม่ได้
มันขยายเกินไปเราต้อง เอา
บ๊ายบาย
บาย